เาหลีเลยวันนี้นะคะเราก็มีผู้เชี่ยวชาญน,นะคะจากเกาหลีนะคะกับเจเนอ a ร m ล n a มเ r จอร์ค่ะบริษัท Rainbow Beauty นะคะมาแนะนำกันนั่นเองนะคะคไม่ให้เสียเวลาค่ะไปเจอๆกับเขาเลยนะคะต้อนรับคุณเควิโนโนด้วยค่ะคสวัสดีค่ะอันยงองาเซีโอวันนี้นะคะก็มีคำถามนะคะที่โศสาวนะคะหลายคนบอกว่าเอ๊ยยังสงสัยเหมืนอนแันเลยนะคะว่าที่มาที่ไปนะคะของเชฟไลฟ์นะคะมัน มีที่มาที่ไปม,มต้นกําเนิดได้อย่างไรนะคะแล้วก็มันมีผลิตภัณฑ์ดียังไงทําให้หน้าเราเรียวเล็กได้ยังไงเดี๋ยวต้องไปถามนะคะคุณเควินโอกันค่ะ이제이 V 라인페이스브러는이제어최초이제유럽에서맨처음에이제개발이된제품이고이제유럽에서워낙고가에팔다보니까한국에서이제저렴한가격으로새롭게개발을하게된제품각각의또페이스라인นะครับมีที่มานะครับจากการ พัฒนาสูตรต่างๆนะครับโดยที่มีการนำเอามวววอาีวิทยาการจากทางต่างประเทศในฝั่งยุโรปนะครับเข้ามาช่วยในการพัฒนาสูตรนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผลิตแล้วก็ดำเนินการผลในประเทศเกาหลีนะครับค่ะจะบอกว่าเฟไลน์เขาก็คิดค้นมานานแล้วนะคะซึ่งที่เกาหลีเนี่ยนะคะเขาก็มีสูตรเคล็ดลับที่มาจากต่างประเทศมาจากฝั่งยุโรปด้วยนะคะแล้วก็พัฒนาวิจัยจากเกาหลีนะคะจนมาเป็นเฟไล เราเห็นกันอยู่นะคะต้องบอกว่ามีการคิดค้นนะคะผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นทุกปีเลยทีเดียวนะคะซึ่งในนี้นะคะมีผลิตภัณฑ์อะไรแล้วใช้งานยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปถามคุณเควินโอกันต่อค่ะคืออีเฟลท์น์คืออีบักเซอสอมอนเทลคารนินจีคือแล้วก็เชฟูมันสายุงพัมบอบคือสายุงพันบอบนี่จมอันยอชูเซลล์อนนี้คือผลิตภัณฑ์ที่เปนสิี กลกองาแล้วจะเป็นซิลิคนคจะเป็นซิลิคนนะคะี้จะเป็นแผ่นซิลิค็นี้จะเป็นแผ่นซิลินนะคะตอปีจะเป็นแผิลอนนะคต่อไปเ่นซิลิอไีเ็น่ซิลนะคะ่น้ะเ็นตนี้จเ็นเลิอนนี้จะเป็นนซะะิลน่อนีะเนแ่นลิตรงนี้จเป็่นอน่องะเป็นแผ่นซิลิโคนที่ช่วยยก,กีระเับนั่นเองนะคะ ันนี้ใช้ควบคู่กับนะคะในส่วนของมาสนี่นะคะเดี๋ยวให้นะคะคุณเควินโอแนะนําดกบอกว่าต้องใช้ยังไงควบคู่กันหรือเปล่านะคะแล้วผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี่ยมันทํางานร่วมกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวไปถามคุณเคลวินโอค่ะก็คือใช้งทงนจพยอกเออเนนอี้ 아, 이 팩에 이제 이 티슈 네. 네. 팩이 한장 들어가 있고, 이제 여기서 턱과 목을 이용해서 네. 이턱 바로 밑에 음. 이제부터 시작해서 목까지 하시면 되고, 어, 이 볼륨하게 3D로 나온 이 부분을 턱에 감싸시면 됩니다. ก็คือติดแผ่นมาร์คไว้บริเวณใต้ผิวใต้ผิวใต้คอนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ตัวซิลิโคนนะครับช่วยในการรัดกระชับสายรัดั่นเองใช่ครอย่างนี้ต้องใช้คู่กันใช่ไหมคะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหมคะคือใช้คู่หนึ่งก็คือคัดชีไซยงเฮยาเทนุนจีทาน้ำมันไซยงทำยอนเทนายกัดชีซงก็คือต้องใช้ร่วมกันเอาใช้ร่วมกันถึงจะได้ผลดีนั่นเองคะใช้แผ่นมาร์คเสร็จปุ๊บก็ใช้สายรัดยกกระชับนะคะใช้เวลาเนี่ย 그, 사용한 거는요, 그, 얼마나 사용해야 돼요? 음, 보통 30분 정도, 어, 20분에서 30분 사용하시면 되고, 이제, 이틀에 한 번씩 음, 사용을 하시면 돼요. ก็คือใช้นะครับ20-30นาทีต่อครั้งนะครับวันละครั้งเดียวกบพอก็คือวันละหนึ่งครั้งนะคะก็มีมากไว้แบบนี้นะคะ20-30นาทีนะคะจะเห็นได้เลยว่าหน้าเราเนี่ยจะเริ่มเรียวยกระชับขึ้นนะคะแหม่สาวเกาหลีเขาหน้าเล็กแบบนี้นั่นเองะคะไม่ต้องไปเพึ่งการทำศัลยกรรมเลยนะคะ และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะที่เรียกว่ามาคู่กันนอกจากจะมีสายรัดนะคะมีในส่วนของแผ่นมาร์กแล้วนะคะยังมีตัวนี้ด้วยนะคะอันนี้จะเป็นนะคะชินเน็กนน่นเองเดี๋ยวอันนี้มาถามนะคะคุณเควินโอดีอกว่าอันนี้ใช้ยังไงคือชรืุ่ใอพี่เน่วน่ายันอยแพเอ่ีน

ถูนวดเบาๆคือทาแล้วก็ถูนวดเบาๆน,นะคะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับนะคะอย่างเราใช้แผ่นมาร์กนะคะใช้ตัวยกกระชับเสร็จล้วปุ๊บเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยชิลเด็กนะคะจะทาบริเวณนี่เลยใต้คางนะคะแล้วก็ถูนวดได้เลยให้หน้าเรียวยกกระชับขึ้นไปใช้ทุกวันเหมือนกัน นะคะอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกล่องนี้นะคะเี็บร้อยสามชิ้นนั่นเองค่ะแต่ยังไม่หมดนะคะ Rainbow Beauty เขาบอกว่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆจากเกาหลีมาฝากกันอีกแล้วนะคะอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ละกันนี้เลยสำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะคะ perfect line อันนี้ดีอย่างไรนะคะเดี๋ยวจะไปถามคุณเควินเอว่า perfect line เนี่ยนะคะช่วยให้สาวมีสวยขึ้นได้อย่างไรคุณจะดีขึ้นได้อย่างไรต้องให้คุณเควินโอมาเฉลยกันค่ะ 그이 히팅 겸는요그 장점을 모인지, 설명해 주세요. 장점은 아, 이글러브 제품은 이제, 이제 팔과, 이제 허벅지와, 복부에, 이제 지방을 제거해주는 이제 화장품으로서, 이제 손쉽게, 이제 간편하게 사용할 수 있는 제품. 입니다그 i c Antonia a n 는 Cup Cup c ลดหรือกำจัดนะครับไขมันส่วนเกินตามแขนขาหรือว่าหน้าท้องนะครับวิธีการใช้ง่ายๆนะครับใส่ในใส่ในมือนะครับค่ะก็จะเป็นถุงมือนะคะนี่เลยสาหรับเพดดิ้งกลอกนะคะนี่เลยค่ะก็จะเป็นกลอกถุงมือแบบนี้นะคะนี่ซองอันนี้กล่องนี้ก็จะเป็นฟองแพ็กเกจแบบนี้นะคะแกะออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะก็น,นี่ขออนา่นิดนึงจะเป็นถุงมือแบบนี้นะคะจะมี2ด้านด้วยนะคะหลายคนเอะงงเหมือนแอนหรือเปล่าว่าเอ๊ะทำไมมีด้านที่แบบเป็นผิวขรุขระ อีกฝั่งหนึงเนี่ยจะเป็นผิวเรียบนะคะเดี๋ยวจะให้คุณเควินโนเนี่ยเฉลยกันว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงแล้วมันใช้งานอย่างไรกันค่ะกับเทปติ้งกอกค่ะคือว่คือใช้งไงบ้นั่นจนพยช่เซมกนแ่็คือตอนรอนแร이제็นแรกก็คือตอนกก็คือตอนแรกก็คือก็คือ 손 o 손 m going to go to the top of the top of t h 이 top of the top. So, this is the bottom of t 을 e top of the top of the top of t คือด้านที่เรียบนะครับก็คือจะมีส่วนผสมของครีมอยู่แล้วในตัวนะครับใช้ในการขัดใช้ในการขัดถูนะครับให้ผิวเรียบลงเสร็จแล้วก็ใช้อีกด้านหนึ่งนะครับนวดเบาๆไปในบริเวณผิวเพื่อให้ครีมเนี่ยเข้าสู่ผิวหนังนะครับค่ะนะคะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังกันนะคะขัานตาแรกใส่ถุงมือแล้วนะคะใช้นี่เลยฝั่งที่เป็นผิวเรียบนะคะถูนวดนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยในเรื่องของการผัดเซลล์ผิวนะคะเดี๋ยวลองสาธิตบ้างดีกว่านี่นะคะใส่ถุงมือแบบนี้ ฝั่งผิวเรียนนะคะก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะพวกสิ่งสกปรกหรือว่าเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วเนี่ยให้หลุดออกไปเสร็จแล้วปุ๊บค่ะคลิกอีกหนึ่งฝั่งนะคะที่เป็นผิวผุก่ะอันนี้ก็จะช่วยนวดในเรื่องของการยกกระชับนะคะตรงไหนที่คุณมีปัญหาจะเป็นเซลล์ร้ายต้นแขนต้นขาหน้าท้องะะช่วยได้หมดเลยนะคะกับเทสติโกนั่นเองนะคะนี้ น่าสนใจมากๆนะคะใช้แล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะคะเหมาะกับสาวๆนะคะยุคใหม่แบบเรานั่นเองค่ะนะคะแต่ยังไม่หมดนะคะยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เด็ดจากเกาหลีที่วันนี้แหมนำมาฝากกันด้วยเห็นแล้วก็แบบว่าอดสนใจไม่ได้เลยนะคะว่าเอ๊หน้าตาเหมือนเข็มฉีดยาเลยอันนี้คืออะไรนะคะใช้งานยังไงนะคะกลานี้เลยนะคะ 린 케어 세럼이 세럼은 이제 깊은 주름 주름이 깊다든지뭐 예를 들어서 이제 다크서클이든지 그런데 이제 사용하는 화장품이에요. 이거는 뚜껑을 개봉해서 นี่นุนก้านา <S <S ุนกานะนี่ิกาใน팔자จุลมี่จัดเจาะใช่วยลใช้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 ใชนใช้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 ใร้ใช้ใ้ใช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 ้ใค้ใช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 ้เช้ใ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 รใช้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 แช้วช้ใะ้รช้ใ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 ชมใช้ใใช้้ ใต้ตาหรือล <aid> ิ <that> ้นรอยน่นกร้งตาลูนีท like ล์ใ <ABOUT> เือทำาให้รอบบริเวณดวงตานะครับตั้งแต่ทางหัวตาจนถึงหางตาค่ะ คางตาบวตาหันหางตาแล้วก็นวดนะคะนวดวนไปด้วยนะคะตรงไหนที่มีรอยจะเป็นล่องแก้มนะคะคุณก็สามารถนวดวนไปได้เลยนี่กับผลิตภัณฑ์นี้ตั้มแล้วก็นวดวนไปได้นะคะตรงไหนที่มีริ้วรอยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยได้นะคะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะของสาวเกาหลีที่เขาบอกว่าถุหน้าตึงใสเป๊ะมากมานะคะกับ อินดผลิตภัณฑ์น,นะคะกับกนิฟดิมเครื่องแครเซรั่มนั่นเองนะคะวันนี้นะคะทั้ง3ผลิตภัณฑ์นะคะที่ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะจากเกาหลีที่วันนี้นะคะคุณเควิโอนำมาฝากกันนะคะมาจากเกาหลีเลยมายืนยันนะคะว่าของเขาดีจริงๆค่ะชนะน,นะคะต้องขอประโยคเด็ดเป็นภาษาไทยยืนยันจริงว่าดีจริงๆครับนี่คือดีจริงๆโอเค ยืนยันแล้วค่ะว่าดีจริงๆนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณเควินโอด้วยนะคะเจเนอโรนแมเนเจอร์นะคะบริษัท Rainbow Beauty นั่นเองค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ัขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะก็ได้เคล็ดลับดีๆของสาวเกาหลีกันไปแบบอัดแน่นเลยนะคะว่าสาวเกาหลีทำยังไงเขาถึงหน้าเรียวทํายังไงถึงหน้าเด้งนะคะไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องเจ็บตัวด้วยสวยแบบปลอดภัยกันไปแล้วนะคะวันนี้ก็เชื่อว่าสาวหลายคนนะคะได้เคล็ดลับดีๆไปใช้แล้วนะคะรับรองว่า สาวไทยค่ะก็สวยไม่แพ้สาวเกาหลีอย่างแน่นอนค่ะวันนี้นะคะแอนนะคะต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ,จะเจอกันได้ใหม่นะคะในครั้งต่อไปดูซิว่าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรเด็ดๆจากเกาหลีมาฝากกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ